ในส่วนของโรคของทางหัวใจเนี่ยอาจจะมีบางภาวะที่ทำให้ความดันโลหิตต่ำนะคะ อย่างเช่นโรคของกล้ามเนื้อหัวใจที่บีบตัวได้อ่อนกว่าปกตินะคะ พวกนี้ก็จะทำให้แรงบีบของของหัวใจเนี่ยออกมาต่ำนะคะ ก็ทำให้ความดันต่ำได้นะคะ หรือว่าเป็นในภาวะที่มีเรื่องของเลือดออก หรือว่ามีการสูญเสียน้ำจากร่างกายมากเกินไป เช่นเราอาจจะ ไปตากแดดหรือว่าไปไปออกกิจกรรมอะไรบางอย่าง แล้วก็เสียเหงื่อเยอะ พวกนี้อาจจะทำให้ระดับสารน้ำในร่างกายไม่เพียงพอ อันนี้ก็ทำให้ความดันโลหิตต่ำได้ ซึ่งตรงกลุ่มเหล่านี้จะมีปัญหาว่าอาจจะทำให้คนไข้เกิดอาการช็อกได้นะคะ ก็ต้องรีบพาคนไข้มาที่โรงพยาบาลนะคะหรือในบางรายถ้าเกิดว่าเราเจอเนี่ยเช่นรับประทานได้น้อยมากนะคะแบบในคนสูงอายุที่ที่เขามีปัญหาเรื่องของการรับประทานนะคะ ก็กลุ่มพวกนี้ก็อาจจะมีความดันที่ต่ำมากๆได้นะคะ อันนี้ก็ถือว่าไม่ปกติต้องต้องรีบมามาพบแพทย์ค่ะ แต่ถ้าในคนที่แข็งแรงดีนะคะ อยู่ในวัยที่อาจจะไม่ได้สูงอายุนัก แล้วก็มีแค่ความดันที่ต่ำกว่าปกติเท่านั้นเองเนี่ย อันนี้ก็ยังไม่ต้องเดือดร้อนอะไรนะคะ ก็ดูว่าเรา เราแบบว่าออกกำลังกายได้ปกติหรือไม่ หรือว่าเหนื่อยง่ายไหมเวลาทำงานออกกำลัง ถ้าเกิดว่าไม่มีอะไรเลยก็ก็ออกกำลังกายต่อไปไม่มีปัญหานะคะ